โอเคครับทุกคนก่อนอื่นก็วันนี้เราอยู่กันในเกมเรียกว่าเกมอะไรวะ One Punch Man One Punch Man นะก็วันนี้เดี๋ยวคือดองตั๋วมาได้สักพักหนึ่งแล้วว่ะมันเกือบ1อาทิตย์แล้วที่ผมเล่นไปนะครับพลังอยู่ที่ 53,000นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตรับภารกิจก่อนโอเค เราก็ต้องรับภารกิจคือภารกิจรายวันแบบนี้เราก็ต้องกดทำไปนะทุกคนมันเหมือนแบบเราได้ของฟรีก็เลยอีก2อันก็กด ฝึกฝนไปทำภารกิจไปนะครับผมโอเค ก็คือ ID นี้เป็น ID ที่ สร้างมาได้นานแล้วนะทุกคนแต่ ผมก็หยุดเล่นไปเนี่ย2ตัวหลักๆก็จะมีซุยริวนะครับผมก็จะมีเนี่ยราชาใต้ดินนะทุกคน2ดาวละผมปั้นขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ตัวนี้นี่ตัวนี้คือคอมโบแบบ คือผมเอาไว้แบบความเร็วคือผมเอา1อะในทีมอะ ความเร็วอยู่ที่1แล้วก็ซูริวความเร็วอยู่ที่2นะครับโอเคเราก็เดี๋ยวโอ้โหภารกิจกิวผมยังไม่ได้ทำเลยว่ะวันนี้คือผมดองตั๋วมาเนี่ย ผมมีตั๋วเนี่ยตั๋วม่วงอยู่18ใบนะทุกคนแล้วก็ตั๋วดำไม่ได้เปิดหรอก อ่ะฮะแล้วก็จะมีตั๋วแดงนะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วนี้อัญเชิญทั่วไปเนี่ยตั๋วเหลืองนะทุกคน52ใบคือวันนี้ผมดองมาคือดองแบบพยายามดองแบบดองมากๆอ่ะทุกคนส่วนมากชีวิตประจำวันผมนะนี่ อยู่นี่เลยทุกคนท้าสู้เนี่ยหาอุปกรณ์เนี่ยแต่ส่วนมากผมจะท้าสู้นี่นะ ราชาน่านฟ้านะครับผมเพราะว่าผมต้องการเอา เนี่ยอุปกรณ์นักดาบ มาใส่ตัวของผมนะทุกคนแล้วก็หายนะบุกนี้ทุกคนก็อย่าลืมเล่นกันนะครับผมเข้าห้องโดยเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนสักรอบนึงนะครับโอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วโอ้โหทำไมพลังไร้เลี่ยกันจังวะโอเค แล้วก็กดไปอย่างไวอ่ะแล้วก็คือเราน่าจะมีคนแบกอยู่1คนนะครับแต่ตัวเราไหวไหมไม่ไหวดูดิ เราตุยก่อนเพื่อนเลย โอเคก็มีคนแบกอยู่ ไปอีกนิดเดียว โจมตีหน่อยอีกนิดเดียว ตีแทบไม่เข้าอ่ะ ดูพี่ด้วงของเรานะทุกคนจะตีเข้าหรือเปล่าคือเนี่ยแหละ มัน พี่ด้วงตีไม่ก็ถือว่าตีแรงมันก็แรงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอดู ตัวของผมตีนะทุกคน โอเค ตีไป <laughs> ตีแทบไม่เข้าแล้วดูเขาสวนกลับนะ ตุยหรือเปล่า โอ้โหเกือบตุยว่ะ จริงอันนี้คือเกือบตุยโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเราดูของรางวัลนะว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรมาบ้าง นี่นักโทษแล้วก็นี่คาร์ด EXP นี่คือสำคัญมากนะครับผมโอเคเราก็ออกไปเพราะว่า จะไม่มีคนเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าเดิมของเราเหมือนเดิมคาร์ด EXP นี่คือจำเป็นไหมจำเป็นมากนะทุกคน นี่นะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะอัพคือตรงนี้ผมพยายามปั้นให้มันเป็นแบบนักบวชให้หมดเลยนะทุกคนใช่นะครับผมแล้วก็อันนี้ยังเสื้อขาวอยู่เลยผมขออนุญาตบวกเจ้ารองเท้านี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน หมดละ <laughs> อีกแป๊บเดียวหมด นะครับผมโอเคตัวหลักๆผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคถึงเวลาที่เราจะต้องอัญเชิญแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวภารกิจกิวค่อยไปเก็บทีหลังแล้วกัน ถึงเวลาอัญเชิญแล้ว ไปแรกผมขออนุญาตไปละลาย ตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเคทุกคนเดี๋ยวขอกดฟรีไปก่อนหนึ่งรอบ ละลายไปก่อนนะครับผมกลุ่มผู้ฝึกมีชื่อเสียงแล้วโอเค อู้ คุบุกิโอเค ก็ น่าจะหรือเปล่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรากด10ใบไปเลยทุกคนเราจะกดได้ประมาณ5รอบนะครับผม รอดูว่า SSR จะออกให้เราหรือเปล่านะครับผม โอเคกดไปเลย ต่อยดีๆหน่อยครับผมขอ SSR หน่อย ปึ๊บไม่มีแม้กระทั่งสีม่วงไม่มีเลยรอบนี้โอ้โหเปิดอีก10ครั้ง คือเราจะเปิดได้ทั้งหมด5รอบเพราะเรามี50ใบ คือผมจะพยายามเก็บเพชรไว้ซื้อตั๋วดำนะทุกคน เพราะว่าผม มีตัวพิเศษที่อยากได้อยู่นะครับผมโอเค SSR โอ้โหสีม่วงมาว่ะพี่จะได้ตัวอะไร โอ้โหตัวนี้เรามีแล้ว ตายแล้วตายแล้วอย่าบอกนะว่าวันนี้จะเกลือ ไม่ได้เกลือหรอกมั้งงดไปขอสีทองหน่อยสักรอบหนึ่งสีทอง สีทองสีทองสีทองใส่กระจาย สีฟ้ามาเลยว่ะ คืออย่าบอกนะว่าจะไม่ได้สักตัวเลยสีเหลืองของเรานะทุกคนเฮ้ยคนออกกำลังกายอย่าบอกนะว่า โอ้โหพี่แฟนของเรานะครับผมที่เราจะได้ SSR จากตัวสี เหลืองของเราหรือเปล่านะทุกคน ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหเกลือจัดอะทำไมมันเกลือเชียงทำไมไม่เหมือนชาวบ้านเขาที่ว่าเขาได้ตัวดีๆกันวะกำหนดอัญเชิญนี่คืออะไรอ่ะ อือฮึ มี โอกาสโซนิก แห่งทัมมาเตอร์วัคซีน เด็กกับราชาแล้วอัญเชิญพิเศษนี่คือได้อะไรบ้างเอ่ย อัญเชิญพิเศษน่าจะคุ้มนะครับผม2รอบของเรา ขอได้สักตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอดูนี่ก่อนนี่เอาอัญเชิญพิเศษดีกว่าโอเคแล้วก็ เริ่มไปเลยครับผมรอบแรก ดูที่จะได้อะไรหรือเปล่า ขอดีๆหน่อยแล้วกัน กดไป ขอดีๆ SSR สักตัวหนึ่งอุ้ยมาแล้ว มาเลยวะ ดูดิจะได้ตัวอะไร ดูดิดูดิปุ่มมาแล้ว ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่ง ใหม่ ใครวะจะบอกนะว่าอุ้ย อาชูราคาบุโตะหัวหรือเปล่าวะทุกคน <laughs> ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะคือผมไม่รู้จริงๆว่าหัวหรือเปล่านะทุกคน โอเค มันอยู่ในอันไหนอะ โอ้โหมันอยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่ไอจำกัดอะขอตัวจำกัดสักตัวหนึ่งได้ปะจริงอันนี้อยากได้ตัวจำกัดสักตัวหนึ่งนะครับผม มาอีกรอบหนึ่ง มาหน่อยสีทองมาหน่อย สีทองมาหน่อย ทองสีทอง ทอง ไปไป กระจาย โอ้ได้สีม่วงมาว่ะไม่ work เลยดูดิสีม่วงเราจะได้อะไรหน้ากากหวานก็ได้ไป โอ้ ตัวนี้ผมมีแล้วแล้วก็ นี่นะทุกคน สำหรับตั๋ว ของเรานะครับผมเขาว่าให้เปิดทีละใบนะดีนะทุกคนถ้าเราเปิดทีละใบนะครับ ผมต้องการหินปลุก ผมตัวไหนดีวะทุกคน มองเป็นคิงก่อนแล้วกันปะ สุ่มทีละใบเขาว่าคุ้มสุดนะครับผมเอาเลือกคิง ก่อนแล้วกันนะครับผม ทีละหนึ่งใบ เพราะว่ามันจะคุ้ม ที่สุดนะครับผม ขออนุญาตกดไปหน่อย ปึ้ง ขอสีทองมาหน่อยจ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับผม กลุ่มโจรสลัด น่ามีอะไรขอสีทองสักแสงหนึ่งอะ ดูดีว่าเราจะได้ตัวอะไรไหม โอเค ขอให้ได้ตัวดีๆอะ ปึ๊บ ไม่มาว่ะ ขอหน่อยครั้งหนึ่งเร็วๆๆๆๆมีตั้ง10ใบเลยนะ โอเค โอเค ขอหน่อย สีทอง สีทองไม่มาว่ะ ว่าเราจะเปิดทีละ10ใบเลยวะ คุ้มกว่าปะ มาอีกรอบนึงอีกรอบนึงดูนี่สีทองจะมาหรือเปล่า นะครับผมแต่คือคำแนะนำที่ดูมานะเขาบอกให้เปิดทีละใบนะ ทีละใบน่าจะคุ้มนะครับผมสำหรับสีทองของเรา ปัง มันไม่ออกว่ะ10ใบเลยแล้วกันนะครับผมยังท็อป โอเค10ใบ ขอหน่อย ไม่งั้นเกลือมากเลยนะไอดีนี้ เกลือสุดๆเลยนะ ขอหน่อยนะ1 2 3ไป ขอหน่อยขอหน่อย ต่อยให้กระจาย เฮ้ย เกลือ สีม่วงได้คือทั้งหมดนี้ผมได้แค่นี้มา คุณคิดว่าเกลือปะ แต่ทำไงได้ก็ต้องปั้นต่อไปนะครับผมสำหรับ ID นี้นะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งก็ค่อยว่ากันนะทุกคนโอเคสำหรับ EP นี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย